ทำเทอเรสไว้ให้กลางใครจะกางบนสนามหญ้าก็ได้กางที่ระเบียงนี้ก็ได้นะครับ แม่กลางน้ำตกนั่นก็ยังมีนะฮะใครขยันขนกันไปก็เอาเลยครับ กางเต็นท์แม่วะ อุทยานแห่งชาติแม่วะ จังหวัดลำปางนะครับ ไม้กลายเป็นหินนะครับ ยาวที่สุดในโลก อยู่ที่จังหวัดตากนะครับ ความยาว 69.70 เมตร